มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับสุดท้าย เตือน 37 จังหวัดเตรียมรับมือ 6 กันยายน 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่ 22 เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และจะมีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะคะ ร่องมรสุมกำลังแรงจะเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะ แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกนะคะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 6 กันยายน 2566 ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางนะคะ โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะ และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th หรือว่า 02-399-4012-13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประกาศ ณ วันที่ 6 กันยายน 2566 ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ